ชมครับข่าวดีที่สุดของวันนี้เลยนะครับเจอตัวแล้วน้องจีน่าน้องปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้กลับสู่อ้อมกอดของคุณพ่อและคุณแม่แล้ว รวมระยะเวลาที่น้องหายตัวไปคือ65ชั่วโมงกับอีก30นาทีคือถ้าเรานับตั้งแต่ 6:30 นช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่5กันยายน เจอตัวน้องก็คือเที่ยงของวันนี้8กันยายน
แล้วดูสภาพน้องคือแข็งแรงดีดื่มน้ำก็ได้ดื่มนมก็ได้อะค่ะ
ตานี่แป๋วเลยนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยฮะนี่คือภาพที่คือเราเฝ้ารอ
ใช่ค่ะ
อยากจะเห็นภาพนี้ที่สุดพวกเราทุกคนได้เห็นและที่น่าดีใจที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไล่เรียงไทม์ไลน์กันอย่างละเอียดเลยนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่นาทีแรกที่น้องหายไปเพราะ ประเด็นสำคัญตอนนี้คือ ต้องจับตัวคนร้ายให้ได้ครับ ใครเป็นคนพาน้องจีน่าไป ใครเป็นคนเอาน้องไปปล่อยไว้ที่กระท่อมซึ่งกระท่อมนี้เนี่ยห่างจากบ้านของน้องประมาณ 1-2 กิโลเมตร
อืม
กระท่อมนี้เนี่ย มีบางส่วนให้ข้อมูลกับเราว่าตอนที่ค้นหาก็ผ่านจุดนี้ไปแล้ว แล้วทำไมตอนนั้นไม่เจอมาเจอได้ยังไงตอนนี้
อืม
รวมไปถึงคือคุณผู้ชมฮะต้องประมวลกันอย่างละเอียดเลย เพื่อจะจับตัวคนร้ายให้ได้ ภาพแรกที่สื่อมวลชนได้รับคือภาพนี้นะครับด้วยความเคารพ เป็นภาพที่น้องจีน่าพาดตัวลงไปบนแคร่ไม้ไผ่เป็นบนแคร่ไม้ ซึ่งอยู่ในกระท่อม ถูกระบุว่านี่คือพอเข้าไปเจอปุ๊บถ่ายรูปนี้ออกมา
ค่ะ
แล้วรูปนี้ถูกส่งให้สื่อมวลชนถูกส่งให้บรรดาคุณพ่อคุณแม่ของน้องจีน่าให้ได้รู้ว่าน้องจีน่านั้นปลอดภัย คนที่ไปเจอน้องจีน่าคือจบูสือจลือจบูสือจลือเนี่ยเป็นพี่ของแม่ พี่ของแม่จบูสือบอกว่า น้อง ยืนเล่นขวดนมอยู่
ค่ะ
ตอนที่เจอยืนเล่นขวดนมอยู่ทำไมมาตรงนี้ล่ะ หมอดูบอกให้มาตรงนี้ นี่ฮะ ขณะที่ฝั่งของคุณพ่อคุณแม่ดีใจสุดชีวิตเลย ภาพเนี่ยนี่นะฮะคุณผู้ชมฮะ ให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งฮะ
ครับขณะนี้แม่ยืนยันนะครับว่าพบน้องจีน่าแต่ไม่รู้ว่า เท็จจริงประการใดนะครับ นี่คือสถานการณ์สดครับจากบริเวณใกล้บ้านน้องจีน่าครับ แม่น้องได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายนะครับแจ้งว่า พบตัวน้องจีน่าแล้วที่บริเวณศาลาแห่งหนึ่ง นะครับหน้าหมู่บ้าน นี่คือสถานการณ์สดครับซึ่งเกิดขึ้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ หลังจากที่มีการตามตัวน้องจีน่ากว่า50 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
คุณแม่เนี่ยกรีดร้องด้วยความดีใจแล้ววิ่งคือวิ่งด้วยความดีใจส่วนหนึ่งและจะวิ่งไปที่กระท่อมอะฮะ
ค่ะ
จะวิ่งไปหาลูกจนญาติๆเนี่ย ฉุดตัวเอาไว้ก่อนที่สุดเนี่ยล้มกลิ้งจนเป็นลม นี่ฮะ ดีใจมากที่ได้เจอลูกพ่อไปแล้วนะฮะคือพ่อเนี่ยไปก่อนแล้วพอรู้ปุ๊บไปเลย
นะครับเดี๋ยวเรารอเช็คความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แม่พอรู้ปุ๊บนี่ฮะ
ว่าเท็จจริงอย่างไรนะครับ
ดีใจมากๆในขณะที่ต้องขออนุญาตอีกฝั่งหนึ่งห้องส่งของช่อง 3ที่ห้องส่งของช่อง3เนี่ยก็จะมีกลุ่มญาติซึ่งเป็น
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
อยู่ในห้องส่งของช่อง 3นะครับคุณดาวคุณแม่ชูกับคุณป้อม
ญาติฝั่งพ่อ ก็จะมีอาป้อมกับป้าดาวอาป้อมเนี่ยเป็นน้องสาวพ่อป้าดาวเป็นพี่สาวพ่อ
นิชามณีนะครับ
ร้องไห้โผล่เข้ากอดกันเพราะวินาทีนั้นก็รู้จากหน้าจอของเที่ยงวันทันเหตุการณ์
เนี่ยนะครับคืออันนี้รู้ข่าวไปพร้อมๆกันนะฮะนี่เป็น
ค่ะ
ว่าเจอน้องจีน่าแล้ว
ภาพเหตุการณ์สดๆนะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมต่อสายเข้าไปหาใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ
อืม
นี่เป็นเหตุการณ์สดๆตรงนี้เลยนะฮะระหว่างที่ทางคุณวัชราตาคำเนี่ยกำลังพูดคุยกับเราอยู่นะครับปรากฏว่ามีสายที่ต่อเข้ามานะฮะแล้วก็บอกว่า
นี่ช่วงนี้เองแล้วก็พี่หนุ่มก็ผายมือไปว่าอ้าวคุณป้ากับคุณอา
นิชามณีนะครับ
ทั้งสองท่านกอดกันร้องเสียงดังมากนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับคืออันนี้รู้ข่าวไปพร้อมๆกันนะฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์สดๆนะครับ
เสียงแห่งความดีใจครับคุณผู้ชมฮะ อย่างที่เราบอกนะครับเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไทม์ไลน์อย่างละเอียด3คนที่เจอตัวน้อง
อืมค่ะ
แน่นอนครับก็จะมีจบูสือจลือนี่แหละฮะซึ่งถือว่าก็ต้องยอมรับเขากลายเป็นตัวละครสำคัญ ในอีกมุมหนึ่ง ก็จะต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยหรือไม่เป็นคนแรกที่ไปเจอน้อง
อะไรนะลูก
และไปพร้อมกับเพื่อนอีก2 คน
จาบุสือ
เดี๋ยวมีข้อมูลตรงนี้รวมไปถึง
จอเลาะเหรอลูก จอ
อาเสี่ยว
รอนะ
หรืออาเซียวหรืออาผะ
มีชื่อเล่นไหม
3ชื่อแต่คนคนเดียวกันนะฮะ อาเสี่ยวหรืออาเซียวหรืออาผะ คนนี้ที่ให้ข้อมูลบอกว่าพาน้องไปตามที่เจ้าป่าเจ้าเขาบอก เอาไปวางไว้ที่หน้าถ้ำเอากล้วยไว้ให้น้องกินไม่ได้ฆ่าน้องแต่ทิ้งน้องไว้ตรงนั้น แต่ที่สุดน้องกลับไม่ได้อยู่ในถ้ำ
ที่บอกเอาไปบูชายันให้เจ้าป่าเจ้าเขา สรุปไม่ได้เจอตรงนั้นเลยห่างกันคนละทิศละทางเลย
รวมไปถึงข้อสงสัยและข้อตั้งประเด็นของญาติว่าทั้งหมดทั้งมวลเหตุการณ์นี้ มันเกิดจากอะไร นี่คือขบวนการจะเอาเด็กไปขายหรือไม่ วันนี้เดี๋ยวติดตามกันอย่างละเอียดเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะคุณชยศมุกดาหารผู้สื่อข่าวของเราค่ะมีรายงานสดเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณชยศได้คุยกับคุณจบูสือที่ไปเจอน้องจีน่าคนแรกด้วยนะคะรายงานมาจากที่บ้านห้วยฝักดาบอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เชิญค่ะคุณชยศคะ
ภารกิจในการค้นหาตลอด 65 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับในการตามหาน้องจีน่าในที่สุดก็พบตัวน้องที่ปลอดภัยนะครับซึ่งจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ในขณะนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆกับบ้านของพ่อแม่น้องจีน่าและจุดที่พบนะคุณผู้ชมก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น ป่าด้านหลังนี้นะครับจะเป็นทางขึ้นไปก็จะมีป่ากล้วยนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นสันเขาไปเป็นลักษณะเนินประมาณสัก60องศาเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นกระท่อมอยู่ด้านบนซึ่งระยะทางก็ประมาณสัก600เมตรแน่นอนครับว่าเด็กที่อายุเพียง1ขวบ11เดือนไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้เองได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในที่สุดก็สามารถที่จะพบตัวน้องวันนี้เองชาวบ้านจึงได้มีการจัดพิธีเล็กๆนะครับในการขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยนะครับที่ช่วยกันค้นหาน้องจนเจอในที่สุดนะครับ โดยหลังจากที่มีการพบตัวน้องจีน่าที่หายตัวไปนะครับทางชาวบ้านเองก็ได้มีการรวมตัวกันนะครับแล้วก็ มีการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะขอบคุณเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่ปูพรมค้นหาจนเจอน้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับซึ่งต่างรู้สึกขอบคุณนะครับที่ช่วยกันหาอย่างเต็มที่โดยวันนี้ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ชาวบ้านห้วยฝักดาบอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จึงได้มีการจัดกิจกรรมเล็กๆขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆทยอยถอนกำลังออกจากหมู่บ้านไปนะครับซึ่งการพบตัวน้องจีน่าในครั้งนี้นะครับเนื่องจากมีญาติๆของน้องแล้วก็ชาวบ้านที่เดินเท้าช่วยกันค้นหาครับซึ่งทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับคนที่ไปเจอกับน้องเป็นกลุ่มแรกก็คือนางนาคาจูจลือซึ่งเป็นป้าของน้องจีน่านะครับ จะบูสือจลือลุงของน้องนะครับแล้วก็เพื่อนบ้านโดยทั้ง3คนก็เล่านะครับว่า
ตั้งใจไปหาเลย
เริ่มออกตามหาน้องจีน่าตั้งแต่ประมาณสัก9
ตั้งใจไปหา
โมงเช้าตามคำที่หมอดูบอกนะครับว่าให้ไปหาตามหน้าผาขวามือของบ้านน้องจีน่าโดยให้ไปกันแค่
ตามที่
2-3 คนห้ามส่งเสียงแล้วก็จะเจอน้องอยู่ที่กระท่อมด้านบนครับ ปรากฏว่าเดินหาถึงตอนประมาณสักช่วงเที่ยงนะครับก็เจอน้องจีน่ายืนอยู่ลำพังที่บนกระท่อมด้านบนยืนเล่นขวดน้ำอยู่คนเดียวนะครับพอน้องเห็นป้าก็ล้มลงทันทีนะครับก่อนที่จะให้ลุงของน้องวิ่งกลับมาบอกคนที่บ้านครับเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนเลยครับ
เจอที่กระท่อมโน้นนะคะ
ครับตอนนั้นเขาขึ้นไปทำอะไรฮะ
เขาคือตั้งใจไปหาเลยตามที่หมอดูบอกหมอดูบอกว่าให้ไปหาตรงที่มีเป็นหน้าผา ด้านขวาของบ้านน้องจีน่าจะมีคน พาน้องไปอยู่ในกระท่อมหลังนั้นว่าสภาพน้องอ่ะน้องยืนเล่นถือขวดน้ำอยู่คนเดียวมอมแมมไปทั้งตัวเลยพอเห็นป้าเขาก็ล้มลง
ตอนนั้นที่เราเดินเท้าขึ้นไปเนี่ยใช้เวลานานไหมกว่าจะเจอ
ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับครึ่งเนี่ยครับครึ่งดอยเนี่ยครับ
สงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมเด็กถึงไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ก็สงสัยนะ ว่าไปได้ไงไกลขนาดนี้ครับ
ซึ่งทุกคนนะครับยืนยันกับทีมข่าวของเราว่าที่ผ่านมาเคยไปหาที่จุดบริเวณดังกล่าวแล้วนะครับแต่ว่าไม่พบตัวน้องจีน่าจึงน่าสังเกตว่าจะต้องมีคนพาน้องขึ้นไปอย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็สอบปากคำผู้ต้องสงสัยอยู่ที่สภ.แม่แตงนะครับขณะที่ภาพบรรยากาศสดๆในขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตอนนี้จากเดิมที่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาปฏิบัติภารกิจจุดนี้ก็มีการถอนกำลังไปแล้วนะครับแล้วก็มีการค่อยๆทยอยถอนกำลังจากพื้นที่โดยรอบไปแล้วแต่ว่าในทางคดีทางเจ้าหน้าที่ยังคงมีการสืบสวนสอบสวนขยายผลขณะที่น้องจีน่าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับดูอาการของน้องอย่างใกล้ชิดครับทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณชยศและทีมข่าวนะคะ การรักษาตัวการฟื้นตัวของน้องเนี่ยนะคะ ที่โรงพยาบาลจะเป็นประเด็นสำคัญ คือเบื้องต้นดูเนี่ยดูไม่มีร่องรอยอะไรมากมาย แต่ก็เดี๋ยวรอละเอียดจากคุณหมออีกทีหนึ่งเพราะว่านอกเหนือจากน้องสุขภาพปลอดภัยดีไหมก็คือน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ใช่ครับและเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงประเด็นสำคัญเดี๋ยวจะให้ดูอย่างละเอียดเลยตามเนื้อตามตัวของน้องเสื้อผ้าวันที่เจอรวมไปถึงท่าทีอาการต่างๆของตัวน้องเองมันจะส่งผลต่อคดี